พี่เลื่อนผ่านคลิปนี้ไปได้เลย ถ้าพี่ไม่ได้กำลังมองหาแบตเตอรี่สำหรับรถจักรยานไฟฟ้า คลิปนี้เป็นคลิปขายของและบอกตรงๆว่าทำไมพี่ถึงต้องดูคลิปนี้ก่อนสั่งซื้อ ผมขายแบตเตอรี่ตะกั่วกรดพร้อมกับบริการชาร์จ balance ให้พร้อมก่อนจัดส่ง สำหรับพี่ๆที่ดูคลิปนี้ แล้วต้องการของที่ดีมีคุณภาพ พี่บอกผมก่อนว่าให้มีการชาร์จ balance ไปให้พี่ด้วยนะพี่นะ แต่สำหรับพี่ๆบางท่านที่ต้องการของด่วน พี่บอกผม ผมก็จะบอกตรงๆว่าผมจะไม่ได้ชาร์จ balance ให้พี่ เพราะว่าในการชาร์จ balance เพื่อเตรียมแบตเตอรี่ให้พี่เนี่ย ใช้เวลาเนี่ยนะพี่ประมาณวันถึง 2 วัน แล้วมาแบ่งปันความรู้กัน คลิปนี้จะสอนวิธีการชาร์จ balance ด้วย เริ่มวิธีการชาร์จ balance แกะกล่องใหม่ ใช้สายที่มีหางปลาไว้แบบนี้จำนวน 2 เส้น เส้นหนึ่งใช้ต่อขั้วบวก เส้นหนึ่งใช้ต่อขั้วลบ เริ่มจากสายไฟชุดที่ 1 ต่อขั้วลบ และสายไฟเส้นที่ 2 ต่อขั้วบวก ต่อด้วยความระมัดระวัง ไม่งั้นจะเจอแบบนี้ได้ เมื่อต่อสายไฟขนานเสร็จเรียบร้อยแล้วนำปลายสายไฟทั้งคู่มาต่อเข้ากับเครื่องชาร์จ อันนี้คือขั้วบวก และอันนี้คือขั้วลบ เครื่องชาร์จต้องดี ควบคุมแรงดันไฟและกระแสไฟได้ ความรู้มีไว้แบ่งปัน สนใจสอบถามปัญหาแบตเตอรี่หรือรถจักรยานไฟฟ้า ที่เบอร์นี้ได้เลย